โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะมาทำตามคอมเมนต์คนดูกันนะครับคนดูบอกว่าขอ Riktor หน่อยนะครับซึ่ง Riktor เนี่ยผมยังไม่ได้ย้ำให้คุณผู้ชมเลยใช่ไหมครับล่าสุดเนี่ยผมไปดูคลิปใน YouTube นะล่าสุดปี 2022 เมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะครับโอ้โหมันนานมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะย้ำให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับว่า Riktor มันเล่นยังไงนะครับซึ่งผมไปลองมาใน stream แล้วนะครับซึ่งถ้าใครอยากดูผม stream ก็ลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับผมนะโอเค Riktor นะครับผมก็ไม่กล้า confirm แล้วกันนะครับว่ามันยังเล่นได้ว่ามันยังเล่นไม่ได้แล้วกันนะครับคือเอาว่าที่ผมไปเล่นมาผมโดนเกมตามประจำไงแล้วมันก็เลยไม่รู้ว่าพอมันเกมนำอ่ะมันควรเล่นยังไงวะ Riktor คือเล่น Riktor ทีไรอ่ะผมโดนเกมตามตลอดเลย <laughs> ไม่เคยเจอเกมนำเลยเว้ยอย่างเช่นแบบพอจับ Riktor ปั๊บอีกฝ่ายเอาฟอร์เรนมาอีกฝ่ายเอาเวเลสมาซึ่งผมก็ทำได้แค่เคลียร์เลนเคลียร์เลนเคลียร์เลนงัดจะสู้กับมันไม่ได้พอผมจะ skill 2กัน damage หน่อยก็โดนมันปาดอกขัดอะไรแบบนี้ซึ่งมันแบบอะไรอ่ะโอเคครับ Riktor มีอยู่ 2 อย่างนะครับมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ Riktor นะครับจะมีดาบเขียวดาบน้ำและดาบเหลืองนะครับโอเคดาบเขียวนะครับเมื่ออยู่ในพุ่มนะครับจะฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นนะครับตาม Max HP ของเรานะครับตาม Max HP ที่เสียไปนะครับยิ่งเราเลือดน้อยจะยิ่งรีเยอะนะครับยิ่งเราเลือดเยอะมันก็จะยิ่งรีน้อยนะครับเมื่ออยู่แม่น้ำจะเพิ่มความเร็ว 20% นะครับเมื่ออยู่บนพื้นจะมีเกราะเวทและเกราะกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 12% นะครับแค่นั้นเองนอกจากนี้นะครับเขาจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 50% นะครับเมื่อแบบว่าเปลี่ยนสถานะ buff จากดาบหนึ่งไปอีกดาบหนึ่งนะครับเป็นเวลา 0.5 วินะครับ skill หนึ่งนะครับตามสีไม่เหมือนกันนะครับตามสีแตกต่างกันจะแสดงรูปแบบตามสีที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นดาบบนดินโจมตีเร็วขึ้น 30% ถ้าอยู่ในดาบหญ้าจะงัดขึ้นนะครับแรงตามเลือดของเรานะครับถ้าอยู่ดาบน้ำจะพุ่งได้ไกลขึ้นจบนะครับ skill 2ไม่มีอะไรมากครับโอเคเป็นการแบบชาร์จแล้วก็ปัดนะครับในระหว่างที่อยู่ skill 2เนี่ยมันจะไม่โดนความเสียหายนะครับแต่โดน CC ได้แต่โดนขัดได้ย้ำนะครับว่าโดนขัดได้ถ้าในกรณีเป็นดาบน้ำถ้าในกรณีเป็นดาบน้ำนะครับจะ stun ถ้าในกรณีเป็นดาบพุ่มไม้จะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นถ้าในกรณีเป็นดาบเหลืองหรือดาบดินเนี่ยจะลดความเร็วของศัตรูและลดอัตราการและฟื้นฟู 10% ของ Max HP ที่เสียไปของเรานะครับผมดาบแต่ละดาบก็สถานะไม่เหมือนกัน skill 1 skill 2เนี่ยมันแล้วแต่สถานะของ buff แต่ละดาบดาบหญ้าดาบพุ่มดาบน้ำอะไรแบบเนี้ย skill ulti ของ Riktor ครับจะเบ่งพลังกายภาพออกมาแบบเบ่งพลังออกมานะครับจะสร้างความเสียหายเป็น damage จริงพร้อมกับทำ stack ให้อีกฝ่ายนะครับเมื่อ stack ครบนะครับกี่ stack นั่นเองนะครับเมื่อ stack ครบ5 stack นะครับจะใบอีกฝ่ายห่าง1วินะครับอ่ะแค่นี้แล้วกันอ่ะ set item Riktor Riktor เล่นได้2อย่างครับนั่นก็คือ support กับ offlane ซึ่งถ้า support ก็เล่นถึกอยู่แล้วหรืออาจจะออกจอกกรอกแค่ชิ้นเดียวคือ Riktor เป็นตัวละครที่แปลกมากเลย คือตัวเขาอะออกแค่ Broken ชิ้นเดียวอะก็แรงแล้วอะจริงไหมมันแรงมันแรงจริงๆ ส่วนอย่างอื่นก็ออกแท้งก็ได้ ไม่ได้จำกัดไอเทมนะครับ ชอบอันไหนก็จิ้มอันนั้นนะครับผม Riktor เพราะว่ามันตัวมันค่อนข้างจะออกได้กว้าง ออกได้กว้างมากอาจจะชอบเล่นไอเทมเซตนี้ก็ได้ออกเป็น roam ถ้าสมมุติไม่อยากเล่น roam ก็แค่เอาไอเทมออกไปแล้วก็เลื่อนลำดับมาด้านหน้าเลื่อนลำดับมาด้านหน้าอะไรแบบนี้หรือไม่อาจจะออก Frost Cape เพื่อช่วย slow ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ใครอยากจะออกนะครับ ชอบอันไหนก็รักอันไหนก็จิ้มอันนั้นแล้วกันนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อยากแนะนำมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาว่าเราแนะนำเป็นกลางแล้วกันง่ายดีนะครับ พลังแฝง Riktor นะครับก็แนะนำเป็นผีเสื้อนะครับเพราะเวลามันโจมตีงัด skill แรกหรือว่าช็อตแรกเนี่ยมันจะสร้าง damage เพิ่มเติม และแน่นอนครับ Riktor ยิ่งเลือดเยอะเนี่ยตัวเขาจะ skill แรงขึ้นเพราะนั้นเอาขอนไม้ไปทำให้เขาเลือดเยอะ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้อยู่ในพุ่มไม้จะงัดเป็น damage จริงแล้วก็ slow มากขึ้น ส่วน rune Riktor ก็แนะนำเป็น rune เจาะร้อยครับไม่มีอะไรครับ rune เจาะร้อยแบบง่ายๆนะครับ Onslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับเป็น rune แบบเจาะเกราะมาตรฐานของ Riktor assassin ทุกตัวเลยนะครับส่วน skill Challenger นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมชอบแล้วกันนะถ้าสมมุติอยากงัดพร้อมกับ flicker ก็ได้ ถ้าสมมุติอยู่ในเลนอาจจะชอบระเบิดก็แล้วแต่คุณผู้ชม อันนี้แนะนำเป็นประมาณนี้เลยกันนะครับ Riktor คลิปสั้นๆ ไม่เกิน 5 นาทีจบเรียบร้อยเลยนะครับผมนะคือตัวมันค่อนข้างจะแพ้ทางหลายๆตัว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอ patch ต่อๆไป patch ต่อๆไป patch ต่อๆไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เล่น roam ดีที่สุดนะครับผมพูดอีกทีนะครับว่าเล่น roam ดีที่สุดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ